พี่น้องเลยมิ้มรังสวยเลย มันดุอยู่ครับผึ้งคอนบุรี <laughs> นึกว่าจะจี้ไม่ดุเหมือนบ้านเองเนาะ โอ้โหครับผึ้งมิ้มคอนบุรีครับน้ำมันเต็มเปี้ยครับนู่นน่ะรังผึ้งเนาะ เฮ้ยไปช่วยมันดามันตอดจริงๆนักนะอ๋อวิ่งหาควันแอดจะวิ่งไปหาคน โอ้โหเสียแอดน่วมไหมครับ สวัสดีครับมาตีผึ้งในป่ายางครับพี่น้องวันนี้กำลังทำครบครับมีพี่น้อง เอฟ ซี เราจากบ้านสุขไพบูลย์ครับบอกมาแกบอกว่าแกมากรีดยางครับมันลงมากวน กลางคืนนะครับ ก็เลยว่าจะมาเอาออกให้ครับ เดี๋ยวทำครบสักครู่ครับเดี๋ยวไปดูรังผึ้งกัน ครบเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเข้าไปในสวนยางเลยครับไปดูทีมงานเราด้วยครับผมมากันครบทีมนะครับนี่ครับเจ้าของสวนยางครับพี่ประนอมครับผมอยู่บ้านสุขไพบูลย์ครับเป็น เอฟ ซี ของเรานะครับแจ้งข่าวมานะพี่เดี๋ยวพี่ดูอยู่ห่างๆนี่เด้อหรือไม่ก็อยู่กระท่อมนู่นเลยครับตรงนี้ก็ยังบางทียังไม่ห่างพอ จ้ะนู่นครับรังผึ้งอยู่นู่น ก็ไม่สูงนะครับพี่น้องต้นมันเอ็นๆนะครับนู่นน่ะรังผึ้งเนาะ รังก็ปานกลางครับ เรียกว่าเท่าล้อมอไซค์ วันนี้ทีมงานเรามาหาผึ้งแถวอำเภอเสิงสางครับพอตีรังนี่เสร็จก็ก็จะเข้าไปในดงแถวแถวอำเภอเสิงสางต่อเลยครับผมครับ ทีมงานเราครับ
ครับสวัสดีครับ
เสียนวิ่งก็มาครับผมพานไก่ครับขาประจำไม่พลาดอยู่แล้วครับคนนี้ครับผมจากช่องไก่คนหากินครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสียนแอดก็มาครับผมจากช่องวันยุทธให้อยู่หากินครับ
โอ้ยคันตีครับวันนี้
เอาเหรอถือว่าฮัดพานแอดใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเก็บประสบการณ์เก็บเลเวลครับพานแอดจะเก็บประสบการณ์เก็บเลเวลไปดูภาพไกลชิดได้ในช่องวันยุทธให้อยู่หากินครับกับไก่คนหากินนะครับพานพานวิ่งก็มีช่องนะครับชื่อช่องว่าอะไรครับ
วิ่งบุกตะลุยครับ
โอเควิ่งบุกตะลุยโอ้โห <laughs> ผมอยากเห็นเซียนวิ่งบุกตะลุย <laughs>
ร้านครับว่าร้านเคยเดินครับ
เอาเด้อเตรียมวิ่งด้วยวันนี้เขาว่ายังดุเลยต่อยต่อยคนกรีดยางไปหลายคนแล้วครับตน เอาจริงมันลงมาต่อยเขากลางคืนครับก็ถึงต้องแจ้งให้เรามาเอาออกนะครับ ทีมงานเราลุยแล้วครับ พานไก่ก็ขึ้นไปบนต้นแล้วครับนุ่น วันนี้ขึ้นตีคู่เลยครับพานแอดอยากไปศึกษาดูงานครับพานแอดนี่ถือว่ายังอยู่ในขั้นฮัดนะครับกำลังฮัดแต่ก็ใจถึงดีครับผมเริ่มตีหลายลังละพานไก่เกือบถึงลังแล้วครับ
ทางพึ่งน่าจะโดนฟันครับ
ถึงประมาณสิบ สิบสองวันสิบสามวัน น้ำหวานก็น่าจะมีอะโซนเนี่ยโซนเสิงสางป่ายาง โอ้น้ำหวานก็มีเนื้อน่ะเนาะปิดตาบางส่วนด้วยครับ โอ้ถึงโซนนี้โอเคเลยครับ เดี๋ยวตีรังนี้เสร็จเราก็จะเดินทางหากันต่อครับผม นี่น้ำหวานดีครับได้ข่าวก็เลยมาดูกัน อันนั้นกำลังลงมาแล้วครับทีมงานเราเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยครับลงมาแล้วครับเสียแนทลงมาแล้ว พันไก่ก็ กำลังลง เฮ้ยไปช่วยมันดามันตอดจริงๆนักนะ เฮ้ยแอดเสียแอดโดนครับ เอาวิ่งหาควันแอดจะวิ่งไปหาคนอย่าวิ่งไปหาคน หนีหนีหนีเพื่อนก่อน มันตามไม่เลิกเดี๋ยวบางทีอะ เออมันมาเอาเรื่องตอนลงมาถึงพื้นเลยครับ ไก่มีคนไปช่วยแอดดังเหรอ โอ้เสียแอดน่วมไหมครับถามจริง
ไม่โดนได้ตัวครับ
เอานี่คือมันลุมเมื่อกี้ห้าหกเมตรเลยดิ
มุมไหลอยู่สักทีนี่ มันลุมช่วงนี้
นั่นดีดีเป็นนักวอลเลย์เนาะตบหนีทันเนาะ
จับหนาเลยตบหนาเลยจีนี่
<laughs> เออมันมาเล่นงานตอนลงเนี่ยเนาะเออ
ตอนอยู่บนข้างบนไม่เป็นไรดิ
นั่นดิ โอ้ยเกือบไปครับเกือบไปครับ
ตะกี้ขาตายต้องจับตรงนี้
ใช่มีกินไรเดี๋ยวนี้
โยนไปนู่นตะกี้
พันไก่เราพึงมีเจ้ายังกันอะ
หมดแล้วของใจ เฮ้ยทำไมมันตามข่าววะ
โอ้มันได้กินมัน อืม
กินได้ก็เสืออะไร
พื้นที่นี่น้ำหวานดีจริงๆครับผมโอ้โหได้ประมาณขวดหนึ่งเลยล่ะครับเนี่ยขวดกลมเลยนะ โอ้น้ำหวานดีครับ โซนเสริงสางครับผมสุขไพบูลย์ครับนี่ เดี๋ยวลังก็สวยครับนี่เตรียมตะกร้าไปละ นี่ตัวอ่อนครับเกรดพรีเมียมครับผมโอ้โห สวยครับสวย ได้ประมาณโลนึงเนาะไก่เนาะ ตัวอ่อน ถึงไหม
สองขีด
โลสองขีดโอ้ยเอาละเอียดขนาดนั้นเลยนี่
โอ้ยดูดังครับลงมาข้างล่างเลย โอ้
โอ้โหครับผมเกรดพรีเมียมครับ หลังแรกของเราครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ เอาขอบคุณพี่ประนอมครับผมครับที่แจ้งข่าวรังนี่เนาะครับเนาะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ้าโอกาสหน้ามีรังผึ้งมาอยู่แถวสวนพี่ประนอมอีกพี่ประนอมก็คงจะแจ้งเราอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาจัดการให้ครับผมครับ <laughs> ไปครับออกจากป่ากันเด้อ แถวนี้ก็ถือว่าเป็นดงผึ้งดงมิ้มอีกแห่งหนึ่งครับที่คอนบุรีครับผมเมื่อปีกายพวกผมก็มากันสองสามรอบนะไก่เนาะ ก็ถือว่าได้เรื่อยๆนะครับ ปีนี้เพิ่งมาครั้งแรกครับ
คอนเกาไหม
นี่เดี๋ยวก็คอยนี่เคยเอาเนาะ อย่างดูแต่รังหน่อยๆนะ โอ้ดอกกระโพดกินนี่ ไงทีมงาน โอ้ขับมามองเห็นมิม แม่เส้นวิ่งตาดีครับผมขับมาเนี่ยขับไปยังไงกันเนี่ยเส้นวิ่งมองไปเห็นมิมครับตาดีค้านผมผมมาจอดผมยังไม่เห็นเลยเนี่ย เอามิมก็เอา
ขนาดผมเห็นเรายังไม่เห็นอยู่ทัน
เซียนมาถึงนี่ผมยังไม่เห็นเลยนะโอ้นั่นนะโมยังใหญ่
ไม่
เออรังใหญ่อยู่
โอ้
ตาดีแท้ มาก็คนตาดีเนาะ แต่ดับเซียนเนาะทีมงานเรา
เขามาลึกเนาะผ่านมามองหรือว่ามันไกลอยู่นั่นนี่น่ะ
ไกลเร็ว ทางเองเดินหาเถอะเองเดินหามิมเถอะ
เดี๋ยวเดินหาหมิ่นสักพักครับเพราะว่าเชิงค่ำแล้วล่ะ
ว้าวรังสวยเลยนะน้ำหวานดีนะก็นี่นะ ผลงานเซียนวิ่งครับเซียนวิ่งบุกตะลุยกับผมตาดีครับพี่น้องเลยมิมรังสวยเลย เอาได้รีบตีครับ
ครับรถผ่านมีการเห็นเนาะ
อื้อตาดีครับดูไหมนะถึงมิมคอนบุรี
ใบยูคาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกัน ดูไม่ดูจะได้ดู
เอาลมมาทางนี้
ไม่ถูกทางครับ เอาไม่ถูกทาง โดนควันแล้ว โดนควันแล้วครับ <laughs> กันเลยไหม
โอ้ ทางถือว่าโอเคอยู่
อะไร อะไร เป็นไรกัน
มันผมตำเสร็จแล้วครับ
เป็นไรกันครับ
โอ้ไปไล่พันผมเนาะมันไล่ผมนี่เด้ ตอมหูเลย ตอมนานเลยตะกี้ดีไปล่ำ
โอ้พี่น้องเอ้ยมันดุอยู่ครับผึ้งคอนบุรี นึกว่าตะกี้ไม่ดุเหมือนบ้านเองเนาะ เอาไปช่วยดูไฟดัน
ลงแล้วลง ไอ้นี่อันนี้
เอา มามา พอแล้ว ลองใจผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันลวงหมดก่อนมันหมดก่อน
โอ้เอา
เดิน อ๋อจัดการเลยครับ
ตอดกระตอดไปเนาะ
ใช่ครับหมดแล้วหมดที่
เพี้ยน
ทำที่พูดแล้วอ้าวเดี๋ยวผมจับให้
จะไปไป โอเคพอพ่อคอยจะหักของเขา
ดี
โอ้โดนควันไหลอย่างงี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วอันแรกมันโดนควันนิดเดียวเนาะ
ปาดนะโอ้น้ำมันโอ้โห
ว้ายน้ำน้ำหวานโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องนี่ดูกัน
ปาดโถ
เออนี่เลยครับนาหาไม่เราครับเอาเดี๋ยวอย่าชมนาน
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
อย่าชมนานเดี๋ยวจะได้วิ่ง
อ่ะอ่ะเกาะเกาะเกาะ
น้ำหวานครับ
ไงน้ำหวาน
สุดยอดสุดยอด
ปาดสุด
ถึงคอนบุรีนะหาเนาะ
โอ้เต็มเปี้ยเลย
เป็นเปี้ยเลย เออ อู้นาหาครับ
มาแล้ว
เป็นเปี้ย โอ้โหครับผึ้งมิ้มคอนบุรีครับน้ำหวานเต็มเปี้ยครับขนาดฝนลงอย่างบ่อยนะครับนี่นะโอ้โห โอ้พี่น้องเอ๋ยเสียดายฝนมาครับย่อยเม็ดแล้วครับนู่นมาทั้งนี้หนาตึบเลยครับ มันกำลังมานี่สวยๆเสียดายครับผมพอจะมาถึงป่าผึ้งป่ามิ้มครับ ฝนตกครับจำเป็นต้องถอยครับเพราะว่าดินก็นี่ก็ เละเหมือนกันนะครับแต่ฝนตกแรงๆเอาเก็บของเตรียมกันฝนครับ
ยางไป
เสียดายรังผึ้งแล้วดาเดี๋ยวมันจะเละหมด โอ้นั่นเองครับฝนตกจนได้ครับผม เฮ้ย เอาเดี๋ยวหนีฝนกันเด้อพี่น้องถ้ามันหยุดก็เข้ามาใหม่ครับ <laughs> เสียดายครับผม พี่น้องเอ้ยดูฝนมาเลยครับ <laughs> เลยต้องดิ่งกลับบ้านแล้วล่ะครับ แป๊บเดียวครับตอนแรกยังแจ้งๆอยู่เลยครับ ตอนนี้เอาผึ้งใส่ถุงยางถุงอะไรเรียบร้อยครับเตรียมดิ่งกลับบ้านต้องเพื่อต้องพาฝนครับเดี๋ยวผึ้งจะเละหมดนะวันนี้ก็ได้ผึ้งหลวงหนึ่งลังได้ผึ้งมิ้มหนึ่งลังเสียดายครับผมเดี๋ยววันหลังเรามาใหม่นะครับทีมงานเรา นัดกันแล้วเดี๋ยววันหลังมาใหม่
วันนี้
มาซ้ำมาซ้ำ
ต้องขอนี้ครับ